ณเวลาเนี้ย พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ ก็ให้คลายความวิตกกังวลไปได้นะครับเชื่อว่ายังไม่มีการปะทะกันในช่วงนี้นะครับแต่ว่าที่มีข่าวว่าเขมรตรึงกำลังแน่นไปหมดเลย เสริมกำลังเข้ามาแน่นเลยนะครับ ผมเองประเมินสถานการณ์ว่าไม่น่าวิตก สาเหตุที่ไม่น่าวิตกเพราะว่า เขมรก็โดนอเมริกาบีบเหมือนกันนะครับ อเมริกา บีบไทยด้วย ประธานาธิบดีทรัมป์ บีบไทย นะครับเพื่อ หวังผลประโยชน์จากเขมรนะครับอาจจะเปิดท่าเรือเรียมขอใช้ท่าเรือเรียมนะครับก็ทำท่ามาบีบไทย ว่าให้ไทยคุยกับเขมรนะตามข้อตกลงปฏิญญาที่ไปทำที่มาเลเซียเพราะขนาดประธานาธิบดีทรัมป์กับอันวาอิบราฮิมเป็นสักขีพยานแล้วแต่เราเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีสุดๆของประเทศไทยนะครับผมใช้คำว่าถือว่าเป็นโชคดีสุดๆของประเทศไทยเพราะบุญบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบกับสมเด็จพระบรมราชินีนะครับที่เสด็จเยือนประเทศจีน นะครับ แล้วก็ในครั้งนี้ ท่าน นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลก็ตามเสด็จในหลวงกับราชินีไปที่ประเทศจีนนะครับ อันนี้แหละครับ อันนี้แหละครับที่ทำให้สถานการณ์พลิกนะครับท่านประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ย เขามีการข่าวในประเทศไทยครับเขามีการข่าวในประเทศไทย เขามี ซี ไอ เอ ประจำอยู่ประเทศไทย เขารู้สถานการณ์ครับว่าพอพระองค์ท่านเสด็จประเทศจีนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะ ผลักประเทศไทยให้ไปคบกับจีนอย่างเดียวนะครับคำพูดคำจาของประธานาธิบดีทรัมป์ที่พูดคุยกับนายก รัฐมนตรีเราคือท่านอนุทินชาญวีรกูลก็เลยเปลี่ยนไปอ่อนไปนะครับว่าจะไม่ใช้มาตรการทางภาษีเนี่ย มาบีบบังคับประเทศไทยให้ไปพูดคุยกับเขมรนะครับของเราก็ แอคเลยนะครับนายกรัฐมนตรีเราก็แอคได้เลยนะครับก็บอกว่าเราจะไม่ยอมพูดคุยกับกัมพูชาถ้ากัมพูชาไม่ดำเนินการตามปฏิญญาตามข้อตกลงโดยเฉพาะการเก็บกู้กับระเบิดนะโอ้ก็ถือว่าเป็นบุญของประเทศไทยใหญ่หลวงครับตอนนี้ เท่าที่ทราบข่าวนะครับจากเพื่อนผมเนี่ย ที่เขาทำที่เขาทำโรงสีข้าวอยู่นะครับทำโรงสีข้าวอยู่นะครับ เขาบอกว่าราคาข้าวเนี่ยขึ้นแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าพันชัยนาทหรือเปล่านะครับพื้นที่ภาคกลางนะฮะ ราคาข้าวขึ้นจาก ห้าพัน เป็น เกือบหมื่นบาทแล้วนะเกือบหมื่นบาทแล้วนะครับราคาขึ้นไปนะครับ แต่ว่าราคาขึ้นเนี่ย ผมว่าออเดอร์ที่จีนจะสั่งซื้อเราเนี่ยมันคงไม่เข้ามากระทันหันอย่างนั้นนะครับ มันคงไม่เข้ามากระทันหัน ผมกลัวว่ามันจะมาจาก น้ำท่วมนะสินะครับพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางเกี่ยวข้าวกันไม่ทันน้ำท่วมมันก็ทำให้สินค้ามีน้อยทำให้ข้าวมีน้อยนะครับ มันจะทำให้ราคาขึ้น ไปนะฮะ พื้นที่ภาคกลางนี่เกี่ยวกันไม่ทันเลยนะครับก็ต้องรอรัฐบาลเยียวยาอีกนะครับเพราะว่าเขาปล่อยน้ำมามากนะครับท่วมขังกันจนพื้นที่ภาคกลางเนี่ย ไม่ ไม่ เกี่ยวข้าวกันไม่ได้ไม่มีข้าวขายครับ ส่วนไอ้ราคาที่ จีนจะสั่งซื้อเนี่ยมันจะทำให้ดีมานด์คือความต้องการความต้องการนะฮะความต้องการซื้อเนี่ยมันเยอะขึ้น และของมันมีน้อยมันจะทำให้ราคาสูงขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับทางรัฐบาลเนี่ยส่งรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย ไปคุยกับเขาหมดครับไปคุยกับจีนคุยกับอินเดียคุยกับรัสเซียขายไปเรื่อยค้าขายไปเรื่อยนะครับค้าขายไปเรื่อยนะครับ อเมริกาเองก็ถ้าผมผมคาดการณ์นะครับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็วิตกกังวลนะครับว่าเอ๊ะประเทศไทยนี่มันก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำและเป็นยุทธศาสตร์สำคัญด้วยขืนให้ประเทศไทยไปคบกับฝ่ายตรงข้ามกับอเมริกาทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับมันจะทำให้อเมริกาเนี่ยคิดหนักนะครับคิดหนักนะครับถึงบอกว่าเราเนี่ยเป็นบุญของประเทศไทยนะครับจีนเขาไม่เคยทำร้ายเรานะ จีนไม่เคยทำร้ายเรานะครับแม้เราจะเป็นประเทศเล็กๆนะครับแต่เขาก็ให้เกียรติเรานะครับ แล้วก็ถือว่าเคยช่วยเหลือเรานะครับตอนสมัยที่ สงครามเวียดนาม <coughs> สมัยสงครามเวียดนามนะครับสงครามเวียดนามนี่อเมริกายก กำลังยกกองทัพไปเลยนะครับ ไปช่วยเวียดนามใต้รบกับเวียดนามเหนือโดยเราเนี่ย เป็นลูกน้องอเมริกาให้ส่ง ทหารอาสาสมัครนะครับไปรบเวียดนามเราก็ส่งทหารอาสาสมัครนะครับกองพลเสือดำเข้าไปรบเขาปรากฏว่าถึงเวลาเข้า ประชาชนชาวอเมริกาเรียกร้องว่าทำไมเอาลูกหลานเขาไปตายนอกประเทศเยอะแยะอเมริกาถอนทัพเลยครับถอนทัพ ถือว่าแพ้ แพ้เวียดนามเหนือนะครับ เขาก็เลยรวมเวียดนามได้เวียดนามมันก็เลยแค้นเราครับคราวนี้เวียดนามก็ ขนอาวุธให้กับลาวให้กับเขมรรวมกับเวียดนาม จะมายึดประเทศไทยสินะครับตอนนั้นน่ะท่านย้อนอดีตไปนะครับ เราเนี่ยต้องไปขอความช่วยเหลือจากจีนนะครับผมจำไม่ได้ว่าเป็นสมัยท่านนายกรัฐมนตรีอะไรจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีคึกฤทธิ์ปราโมชหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ส่ง ท่านทูตไปน่าจะเป็นท่าน พลตรีชาติชายชุนหวันนะฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปขอร้องจีน จีนตัดสินใจช่วยเรานะครับยกทัพเข้ามาประชิดชายแดนเวียดนาม นะครับ เวียดนามตกใจครับ ตกใจเลยต้องยกกำลังกลับไปเพื่อไปดูแลประเทศตัวเองเพราะกลัวจะรับศึกจากประเทศจีนไม่ไหวนะครับเราเลยรอด รอดเป็นเมืองขึ้นของเวียดนามมานะครับ ไอ้ตอนนั้นเราจะตายเลยไม่เห็นอเมริกาช่วยเราเลยครับอเมริกานะครับอเมริกาเนี่ย แทนที่จะ ยกกองทัพเข้ามาช่วยเราแบบช่วยแต่คงจะเข็ดนะกำลังเข็ดอยู่นะครับเพราะว่า ทหารอเมริกาเนี่ยเป็นทหารที่ อุปกรณ์เยอะอาวุธยุทโธภัณฑ์เยอะนะครับ และไปรบในพื้นที่ ป่า ดิบชื้นนะครับเจอไข้มั่งเจอหลุมกวากมั่งเจอการขุดอุโมงค์มั่งนะครับ เรามามองตอนนี้อย่าเพิ่งไปมองย้อนอดีตเลยมองว่าเอ๊ะสถานการณ์นับจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรดีกว่านะครับเอาเฉพาะ ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงประเทศไทยถึงจะ อยู่รอดปลอดภัยนะครับผมคิดว่าการเจรจานับจากนี้ต่อไปเนี่ยไทยจะไม่เสียเปรียบแล้วครับไทยจะไม่เสียเปรียบแล้วครับ เนื่องจากภาวะความอ่อนแอของกัมพูชาเนี่ยเขาย่ำแย่เต็มทีครับ เขาย่ำแย่เต็มทีนะครับ อำนาจตามกฎหมายเนี่ยอยู่ที่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตแต่อำนาจที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่ฮุนเซนปรากฏว่าตอนนี้ฮุนเซนป่วยหนัก นะครับฮุนเซนป่วยหนักนะครับจนกระทั่งมีข่าวเล็ดลอดมาว่า เชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศไทยไปทำการรักษานะครับ จนมีคนออกมาด่านะครับว่าใครใครเป็นคนพาหมอไปเอาหมอไป รักษาฮุนเซน ใครเป็นคนพาไปนะครับคนก็ด่าใหญ่เลยนะครับผมว่าพวกเราอย่าเพิ่งไปด่าเลยครับ หมอเขาถ้าไปก็คงได้เงินเยอะครับ คงได้เงินเยอะไอ้คนพาไปก็คงมีผลประโยชน์หรือทำธุรกิจอยู่ในประเทศกัมพูชาแต่ว่าหมอครับคุณหมอครับ ถ้าคุณหมอเป็นหัวจิตหัวใจคนไทยนะ คุณหมอเปิดน้ำเกลือให้มันเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับให้ฮุนเซนมันหัวใจวายตายห่าไปเลยนะครับแล้วจะช่วยประเทศไทยได้เยอะเลยนะครับ <laughs> ไอ้ฮุนเซนมึงเอาหมอจากประเทศไทยไปเนี่ยนะครับ จะเอา ไซยาไนด์แบบยายแอมก็ได้ฉีดเข้าสายน้ำเกลือเข้านะ <laughs> ฮุนเซนเอ้ยมึงมึงมึงไม่ต้องละนะแต่อย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวเขาตรวจสอบได้นะครับระดับฮุนเซนนะครับเปิดน้ำเกลือเข้าไปนะโอ้โห ฮุนเซนเอ้ยมึงต้องหวาดระแวงหมอนะไอ้จรรยาแพทย์ก็ต้องมีครับจรรยาแพทย์ก็ต้องมีแต่ว่าเพื่อประเทศไทยนะครับ ไอ้ตัวนี้ตัวสั่งการลุกลานประเทศไทยเลยมันมาฆ่าพี่น้องประชาชนชาวไทยมันสั่งให้ทหารมันยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มานะ มันสั่งให้ทหารมันยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงปืนใหญ่มาประชาชนคนไทยตายเลยหมอ หมอช่วยหน่อยเถอะมาเนี่ยนะเออ <laughs> ไอ้ฮุนเซนถ้าฟังคลิปผมอยู่นี่มันส่งหมอกลับแล้วครับ <laughs> แต่หมอเขามีจรรยาแพทย์นะนะครับ จะเป็นใครอะไรต่ออะไรนี่หมอเขาก็รักษานะฮะหมอเขาก็รักษานะครับและยิ่งเงินเยอะด้วยคุณหมอก็ยิ่งอยากไปรักษาใหญ่เลยนะครับ <laughs> เหมือนกับเขมรมันสร้างฉากนะ เขมรมันสร้างฉาก ว่าทหารไทยเนี่ยไปยิง คนเขมรเสียชีวิต นะครับ <laughs> ไม่สมจริงสมจังเลยนะครับ มันเอาศพที่ตายแล้วมาผ่าตัดนะครับ แล้ว ทำเป็นรอยกรีดทำเป็นรอยกรีดนะครับทำเป็นรอยกรีดหน่อยนะครับ แล้วก็ไปถอดหัวกระสุน เอ็ม สิบหก ไปปักเข้าไว้นะครับ ไปปักเข้าไว้ อันนี้ทุเรศมากเลยนะไอ้คนทำเนี่ยทุเรศมากเลย คือไปไปกรีด ไปกรีดนะครับ ไปกรีดแผล กรีดแผล พอกรีดแผลแล้ว เคาะหัวกระสุนหรือเอาคีมล็อก ดึงหัวกระสุน เอ็ม สิบหก ออกก็ไม่รู้นะครับ แล้วทำเป็นไปปักเข้าไว้นะครับ แล้วปรากฏว่า ไอ้คนป่วยยิ่งไม่สมจริงสมจัง ไอ้คนป่วยนะ ไอ้คนป่วยเนี่ย คนป่วยจริงๆได้รับบาดเจ็บเนี่ย ที่มันโดนยิงตรงพุงเนี่ย รูเบ้อเริ่มเลยนะครับ ตรงพุงเนี่ยรูเบ้อเริ่มเลยนะครับ เหมือนกับโดนกระสุนปืนแก๊ปนะครับ เฉี่ยวตรงพุงหน่อย ถ้าโดน เอ็ม สิบหก แล้วมึงแหลกลานนะครับ รูเข้าจะนิดเดียวนี่มันรูเข้ารูเบ้อเริ่มเลย ปรากฏชีพจรมันเนี่ย แข็งแรงเหมือนนักกีฬาเลยนะครับ แล้วมันก็ทำท่าเป็นวัดความดัน ปกติเราจะไปวัดความดันเนี่ย เราจะต้องถกแขนเสื้อขึ้นมาใช่ไหมครับ ถกแขนเสื้อขึ้นมานะครับ ไอ้นี่แม่นวัดนอกเสื้อเลย แล้วเวลาวัดความดันเนี่ย ถ้ามีแหวน มีแหวนมีนาฬิกาเนี่ย พยาบาลเขาจะให้ถอดก่อนนะ นี่แม่นใส่แหวนรัดติ้วเลย เพราะแหวนรัดติ้วมันทำให้ค่าความดันไม่เสถียรไง โอ้ยมึงจะทำอะไรมึงก็ ทำไม่เนียนเลยนะครับ ทำไม่เนียนเลยนะครับ ทำไม่เนียนเลย ผมดูแล้วก็ทุเรศนะครับ พยายามจะใส่ร้ายประเทศไทย มันจริงๆเลย มึงทำให้เนียนหน่อยสิ ทำให้เนียนหน่อยนะครับ และแผลอย่างนั้นเนี่ยนะ แผลที่มันบอกว่าโดนกระสุน เอ็ม สิบหก ตรงพุงอ่ะ ถ้าดูนะครับ อ่า จะมีรอยเขม่าดำเลย รอยเขม่าดำเลยนะครับ มันอาจจะหาทหารมาเอาคีมดึงพุงเข้ามาบอกมามามึงเสียสละเพื่อประเทศชาติหน่อยนะครับ แล้วเอาปืนจ่อนะครับ ตรงพุงไม่ตายแล้วว่าไม่ให้โดนลำไส้แล้วเลยกดปุ๊บเข้าไปเขม่าเต็มปากแผลเลย โอ้ยจริงๆเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าฮุนเซนมันป่วยเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าพอข่าวออกมาเนี่ย ข่าวออกมาว่าเอาแพทย์ประเทศไทยไปรักษาเนี่ยนะครับ คุณหมอก็ลองนอนคิดเอานะครับ ว่าจะเห็นแก่ประเทศไทยนะครับ คือเขมรเนี่ยถ้าหมดฮุนเซนปุ๊บเนี่ย การปกครองจะเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ปกติฮุนเซนจะต้องมาแล้วครับ โรงพยาบาลที่ดีที่สุดของประเทศไทย ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ มันจะต้องมานอนนะครับ แต่ผมเองบอกว่าถ้าผมทราบข่าวว่า มหาสมเด็จเตโชฮุนเซนมารักษาตัวประเทศไทย ผมจะออกมาไลฟ์สดแล้วก็ชวนพ่อแม่พี่น้อง ไปเยี่ยมท่านหน่อยนะครับ ไปเยี่ยมท่านหน่อยนะครับ ไปเยี่ยมท่านหน่อย นะครับไม่ว่าจะมาโรงพยาบาลพระมงกุฎหรือบำรุงราษฎร์นะครับผมก็จะบอกว่าไปเยี่ยมท่านหน่อยนะครับ ว่าท่านป่วยจริงไหมนะครับแล้วท่านมารักษาจริงไหมนะครับไปเยี่ยมครับไปกันไม่ต้องกี่คนแล้วครับยี่สิบ สามสิบคนร้อยคนอะไรเนี่ยไปเยี่ยมหน่อยจะไปสอบถามหน่อยว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรมึงสั่งทหารมายิงประเทศไทยเนี่ย มายิงคนไทยเนี่ยนะครับถ้าได้ข่าวแน่ชัดนะครับผมก็จะมาบอกนะครับจะมาบอกว่า ในวันพรุ่งนี้เวลาเท่าไหร่ผมจะเดินทางไปที่ไหนนะครับแล้วก็จะไปเยี่ยม จะไปเยี่ยมท่านนะครับ ว่าหัวจิตหัวใจท่านทำด้วยอะไรถึงสั่งทหารมาสั่งให้ทหารยิงจรวด ยิงปืนใหญ่มาจนเด็กๆตายผู้หญิงตาย แล้วทำไมมึงสั่งให้ทหารมึงวางระเบิดนักหนาว่าคุยก็คุยกันแล้วนะครับอ๋อจะไปด้วยใช่ไหมครับ <laughs> คุณบุญส่งจะไปด้วยคุณบุญส่งอย่าลืมของเยี่ยมไปฝากเขาด้วยนะเอาพวงหลีดไปด้วยนะเออถ้าไปนั่นเนี่ยเอาพวงหลีดไปด้วยนะเอาพวงหลีดไปด้วยนะครับไปฝากนะครับเขาไม่ให้เยี่ยมหรอกครับมันคงไม่ให้เยี่ยมหรอกครับแต่ว่าใครจะไปคุ้มครองมันล่ะ อย่างมากเขาก็จัดตำรวจจะขอกำลังตำรวจไปคุ้มกันนะครับดีเลยมึงขอตำรวจกำลังคุ้มกันน่ะตำรวจก็ผมก็อดีตตำรวจเก่ามีลูกน้องลูกอะไร มีลูกน้องพรรคพวกบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็จะกระซิบบอกตำรวจนะครับ ไม่ปลอดภัยแล้วครับนะฮะไม่ปลอดภัยแล้วท่านอย่ามาเลยนะครับไปเถอะทีประชาชนชาวกัมพูชาเจ็บป่วยท่านยังบอกเลยว่าอย่าไปรักษาในประเทศไทยให้กลับไปรักษาที่กัมพูชาท่านก็รักษาไปครับท่านฮุนเซนเรามันพวกนักรบโบราณเว้ยรุ่นรุ่นอายุท่านก็แก่กว่าผมสองปีเองนะครับไอ้เหี้ยกินยาไปนะครับกินยาสมุนไพรไปนะครับไม่รู้เราก็ไม่รู้นะครับปกติฮุนเซนเขามีเงินเยอะ เขามีเงินเยอะนะครับมีเงินเยอะเนี่ยปกติต้องไปรักษาที่สิงคโปร์แล้วนะครับหมอที่สิงคโปร์เก่งนะครับ นักการเมืองของเราเนี่ยนักการเมืองที่ใหญ่ๆรวยๆนี่นะครับเวลาหนีไปอยู่เขมรเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะไม่กล้ามารักษาในประเทศไทยครับจะไปรักษาที่สิงคโปร์นะครับเขาไม่ค่อยไปรักษาที่มาเลเซียแล้วครับ นะครับ หมอที่เก่งที่สุดเนี่ยจะเป็นหมอประเทศไทยหมอประเทศไทยนี่เก่งครับเก่งนะฮะ พวกแถวซาอุดูไบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแม้แต่ฝรั่งนะครับโดยเฉพาะทางพวกแขกนะฮะจะมาโอ้ยผมไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคิดว่าประเทศซาอุดิหรือประเทศดูไบเลยครับนะฮะ ประเทศไทยค่าใช้จ่ายถูกด้วยไง และหมอเก่งนะครับอย่างโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยเกี่ยวกับโรคกระดูกเนี่ยเก่ง ถ้ามะเร็งนี่ก็จะโรงพยาบาลรามานะครับโรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลศิริราชปิยราชการุณหรือโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อย่างนี้จะเก่งเรื่องมะเร็งนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าฮุนเซนเขาไม่กล้ามารักษาที่ไทยแล้วครับในภาวะที่ยังมีความขัดแย้งกันอยู่อย่างนี้นะครับ ของเราเนี่ยต้องไอ้นี่ครับต้องเดินหน้าครับในจังหวะนี้เนี่ยต้องเดินหน้าเก็บกู้วัตถุระเบิดเลยนะครับเพราะต่างชาติเนี่ยเราเราก็ฉลาดนะประเทศไทยเราฉลาดนะครับเอาเอาตัวแทน ทหารต่างประเทศเนี่ยนะครับมาไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเลยครับว่าที่มันวางกับระเบิดเนี่ยมันวางกับใหม่หรือกับเก่าเขาเห็นกันทั่วไปหมดแล้วครับว่าเป็นกับระเบิดรุ่นใหม่ ยังเขียวอึ่งเลยนะครับดีนะครับไอ้ขาที่แปดเกือบไปอีกแล้วนะครับในขณะที่ลงไปทำการตรวจสอบทหารไปเหยียบกับระเบิดอีกนะครับดีว่ามันด้านดีว่ามันด้านครับ ด้านเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ มันเอากาวไปปิดเขาไว้กาวไปปิดเอากาวไปปิดเขาไว้เอากาวร้อนเนี่ยไปปิดเขาไว้นะครับพอกาวร้อนไปปิดเนี่ยไอ้ตรงที่กาวโดนเนี่ยมันจะติดแน่นอยู่แล้วแต่จุดที่กาวไม่โดนเนี่ยความร้อนมันจะระเหิดไปความร้อนมันจะระเหิดไปแล้วไปจับไอ้ตัวเข็มแทงชนวนที่จะไปจุดระเบิดเนี่ยไม่ทำงานโอ้โหดวงดีแม้นั้นมีขาที่แปดแล้วครับ ถ้าท่านนึกภาพไม่ออกนะท่านลองเอานะครับสมมุติว่ารีโมทแอร์เนี่ยท่านลองเอากาวแตะตรงนี้นะครับความร้อนจากกาวร้อนเนี่ยมันจะระเหิดไปเกาะเต็มเลยครับเกาะเลยนะครับและจะแข็งเลยนะครับจะแข็งเลยนะครับ ก็เป็นบุญนะครับเป็นบุญนะฮะเป็นบุญของทหารไทยนะครับ